ก็ตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ขยับฝั่งฟ้าหน่อยไหมทุกคน
อยู่เองก็ได้ค่ะฝั่งนางฟ้านะคะหน้า น้ำเงินไม่ไหวก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของพวกเรานะคะเย้ก็ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าสถานที่ของเราได้ปรับเปลี่ยนไปเรากลับอยู่
เย้
theater นะคะ
ใช
Theater จำลอง
่
ก็กิจกรรมที่เราจะมาทำวันนี้ เป็นภารกิจที่เราได้รับมอบหมายจากพี่ๆทีมงานค่ะ นั่นก็คือ
คือ
Random Dance นะ
Random Dance
คะ
Random Dance นั่นเองค่ะ
เนื่องจากที่พวกเราอยู่กันมาก็นานแล้ว แล้วเราก็แบบซ้อม theater มาเยอะแยะไปหมด ทั้ง B3 ทั้ง N5 แล้วก็เพลงหลักทั้งหมดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ทั้งหมดหรอกแต่ว่า เราก็มีซุ่มซ้อมมาบ้าง ใช่ก็เลยอยากจะมาแบบทดสอบนิดนึง ว่าแบบ ใครแบบจะจำได้มากแค่ไหน ใครจะเต้นได้เยอะแค่ไหน ถ้าใครเต้นไม่ได้อย่างโมเน่ก็คือตุ๊บไปค่ะ แบบตุ๊บเลยใช่
เราไม่จะแก้ตัวไหมคะ
เนี่ยจะแก้ตัวไหมเอ่ย
เต้นได้แน่นอนค่ะบอกเลยว่าเต้นได้ทุกเพลง
มาแข่งกับพี่เปล่า ใครเต้นได้เยอะกว่ากัน
ไม่
แข่งกันหมดเลยเนี่ย
มีใครอยากบัฟนิดนึงปะ
บุฟโร
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
งั้นหนูบัฟก็ได้แบบพูดเลยว่าแบบอันดับหนึ่งแบบ
ไม่เอาแล้ว มา
N5 ก็เต้นได้ theater น้องเมฆก็มีก็เต้นได้
B3 เราก็เต้นได้นะ
ยังไม่มีเพลง
ใช่ ไม่อันนี้พูดเฉยๆ นี่ข้าทำอะไรผิดข้าทำไม่ผิด ไม่ได้ spoil ก็คือเราก็
เราก็ไม่ได้รู้เลยว่ามีเพลงอะไรบ้าง
มี ใช่กี่เพลงก็ไม่รู้ใช่
จริง
ก็เดี๋ยวเราก็กติกามาก่อนเลย
ก็กติกาของเกมนะคะ ก็คือคนที่สามารถเต้นเพลงใดได้ก็คือจะไปอยู่ที่สีฟ้าค่ะ ส่วนคนที่เต้นไม่ได้ก็จะไปอยู่ที่สีแดงนะคะ
เชิญโมเน่ก่อนเลยค่ะเอาแล้วมีบทลงโทษอะไรไหม
มีไหมคะ ก็คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะคะ ก็จะได้รับบทลงโทษนั่นเอง
เขาไม่บอกเราก็คิดเองเลยดิ
มันบอกไม่บอกเราก็คิดเองว่ามีบทลงโทษไปก่อน
ใช่เขาไม่ให้บทลงโทษเราก็สร้างขึ้นมาเอง
เราก็สร้างขึ้นมาเองใช่
ใช่เพื่อโมเน่โดยเฉพาะ
โอเคค่ะ ไปค่ะเริ่ม
หรือเรามาเริ่มกันเลยไหมเพราะว่ามันน่าจะมีหลายเพลงอยู่
ใช่
พร้อมไหมคะ
ไหมคะ Music
ไปอยู่สีแดงก่อนไปอยู่
Go go
สรุปไม่มีอ่ะมาอยู่แดงก่อน
สีแดงก่อน
มาอยู่แดงก่อน
ไปไป
Are you ready?
Ready.
Yes.
No
Yes.
กลัว
เพลงแรกก็ไม่ได้เลย
มาแล้วเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนผ่านแล้ว โยกย้ายโยกย้ายปล่อยใจเต้นไปตามจังหวะชีวิตเราเป็นของเราอีกครั้ง Tonight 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 yeah, yeah. ชีวิตไม่เคยหยุด เปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้บางทีก็มีสุข บางทีก็มีทุกข์แค่ลองมาขยับ เต้นกันค่ำคืนนี้ จะบาจะฟังกี่ไน จ้าบาจ้าจ้าบาจ้าจ้าบาจ้า all night long รีบอนรีบอนรีบอนตาลงก่อนได้ไหมความทรงจำที่ลบไม่ลืมมันไป
ไปหมดเลยทีนี้
ตื่นขึ้นมาแล้วคงได้เจอโลกใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมอย่างนั้นเติมสีและเติมสันให้ชีวิตชีวาอย่ากลัวอะไรทั้งนั้นต่อให้คืนนี้ฟ้ายังมีน้ำตา
พวกพี่แกงอ่ะ
อย่าอยู่กับความเสียใจทิ้งไปดีกว่า
บงค่ะทุกคน
ไม่ต้องไปนึกเรื่องรางวัลกลัวอย่างนี้ ลองมองดูฟ้าที่กำลังเปิดให้ฉันได้วางมันสิ่งที่เหมือนว่ามันไม่ชัดเจนทิ้งให้หมดไม่เหลือเลยโลกที่กว้างใหญ่
เต้นตามเต็ม
เส้นทางที่แสนงดงามไม่เหมือนเคยแค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เดียโนเมกาวี ในที่สุดฉันก็พบกับเธอไกลซะจนตัวฉันแทบหยุดหายใจ ดังนางฟ้าแปลงกายลงมาให้เธอ เดียโนเมกาวี
ยาหยีบอกว่าพี่ป๊อปอย่าฝืนนะคะ
และนี่เป็นครั้งที่ฉันได้ผ่านเข้ามายิ่งกว่ารูปถ่ายที่สวยกว่าในทีวีเปล่งประกายฉันนี้ Oh baby ชอบเธอจัง
โอ้เนียนเนียนมากเนียนมากเราเนียนมากพี่ฮูป
อยากบอกเธอว่าใจหนึ่งดวงที่ตรงนี้มีแต่เธอแต่เธอทุกเวลารอแต่เธอเสมอแต่เธอไม่เคยจะหันมาใจอยากเจอกับเธอจะได้ไหมแม้ว่าเธอไม่สนก็ได้แค่แอบเฝ้ามองเธอก็พอ อยากบอกเธอว่าใจหนึ่งดวงที่ตรงนี้มีแต่เธอแต่เธอทุกเวลารอแต่เธอเสมอแต่เธอไม่เคยจะหันมาใจอยากเจอกับเธอจะได้ไหมแม้ว่าเธอไม่เคยจะสนใจฝนหล่นร่วงมา น้ำตาที่ไหล
แพนเค้กกลับมาลูก
เดโมเดโมโนนามิดา
สุดปัง
แพนเค้กอย่าทำ
キスはダメよอย่าโอบฉันเหมือนว่าเป็นของตายแต่ฉันเองก็ยังสวมใส่เธอรู้ใช่ไหม ว่าไม่ควรคิดซะว่าได้ไม่ยอมเธอก็เห็นว่ามีใครมองอยู่หรือว่าเธอไม่แคร์ผู้คนถ้าเธอจะไม่สน ไม่สนเธอกล้าพอหรือเปล่า
เพิ่งแกะเมื่อกี้เลย
君のことが好きだからเวลาที่ยาวนานฉันนั้นยังอยู่ตรงนี้ท่ามกลางโลกที่มีผู้คนหลากหลายไม่เป็นไรถ้าเธอจะมองไม่เห็นจงใจชอบเธอไปไม่เคยเจอกับใครแต่เพียงเธอได้มองเธอทุกๆวันก็สุขแค่ไหนเหมือนเป็นช่วงเวลาที่อุ่นหัว เท่านี้ ก็ดีมากพอ
อะไร
วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมเรื่องนี้ก็เป็นกันวิ่งไปสิเพนกวินโลกจะยังไม่ขยับคงมีนับหนึ่งสักทีนะวิ่งไปข้างหน้ากันวิ่งไปสิเพนกวินมีเส้นชัยไปให้ถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือคนชนะ ได้ที่หนึ่ง เป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด
เหนื่อย
สู้ไปจะต้องฝันสักเท่าไร เหงื่อจะไหลรินสักเท่าไรพวกเราพร้อมทำไป จะไม่ยอมเสียใจสักครา ผู้กล้าจะคอยรับช่วงเดินต่อไม่ท้อ และไม่เสียใจ เราต้องฝันสักเท่าไรเก็บซ่อนความเราร้อนในใจมาเถิดเราข้ามไปมุ่งก้าวสู่ฤดูเริ่มใหม่ ที่ผ่านและพ้นเรื่องราวเข้าสู่วันที่สดใส เราพร้อมก้าวไปด้วยกัน
ก็คือพี่กลายเป็นคือบอกว่าเยอะมากแต่เต้นไม่ได้เลย
ไม่ พี่ พี่กลายเป็น random sing แล้วอะ
ก็ชอบเธอสุกี้นะก็หัวใจมันร้องมาจากหัวใจข้างใน ในความเป็นจริงเธอไม่สนก็ไม่อยากเก็บจะตะโกนมันออกไป สุกี้นะสุกี้นะไม่สนใจถึงใครจะมองว่าไม่ควร อย่าปล่อยให้หัวใจคิดแล้วมาพูดไป ไม่เห็นต้องเก็บซ่อนไว้
เหนื่อย
บางคนช้าบางคนช้าสู่การแข่งขัน เส้นทางเป็นร้อยเป็นหมื่นที่ยังเดินไปสู่มันยอดของภูเขาสูงใหญ่จะทางใดเลือกวิ่งก็ช้าไปหรือใครเร็วมากกว่าทางชันทางสูงจะฝ่าพอและแล้วจะไปเส้นทางเป็นร้อยเป็นหมื่นที่เราไปเราอยู่ตรงไหนและอยู่ที่เท่า ไรหากไกลไหมอย่ามัวแต่คิดไกลพุ่งเข้าไปให้สุด สุดที่ใจ ที่ปลายทางของเรา
อ้าว
เป็นวันพิเศษจะบอกรักให้ได้คอยดูบอกตัวเองอยู่เบาๆทำตามผู้คนมากมาย
เดี๋ยวนิดหน่อย
ขอในกายวาเลนจีนขอกระแลเก็บไว้ให้เธอเพื่อนคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้ว่าตัวฉันต้องการให้เธอคนดีจะส่งถึงมือตอนเธออ่านฉันคาดไว้คือความหวังเดียวในวันวาเลนไทน์ ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสี่ยงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาโตโน Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
โอนิกิริ
อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อมันเป็นภาพเดียวกันใช่ไหม
เพื่อชีวิตที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ จากแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมาปล่อยใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไป ในเวลาทุกช่วงที่มี365日
เราจบได้ก็คือโอเค
ตาเธอเป็นไรอ่ะ
โอ้ร้อน
大好きだ君が大好きだจะรออะไรออกวิ่งตามไปสิไปสิ大好きだずっと大好きだตะโกนตะโกนสุดเสียงไปเท่าที่มี大好きだ君が大好きだจะเป็นจะตายปวดหัวปวดใจทุกทีแต่จะไม่ยอมไม่ยอมแพ้หรอกโอ้โย ไดยามโน มา เอาล่ะลุกขึ้นมา ทิ้งความหวังที่พังทลายไปจากส่วนลึกไม่แค่มา เอาล่ะลุกขึ้นมา ข้ามผ่านมันได้ไหม ร่างกายที่ล้อมรุมด้วยบาดแผล
I will
เพิ่งจิมอน
หมดไหม
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเธอไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวเอาร้องให้ดังออกมา วาตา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 ปีโป้ ที่มันซ่อนอยู่มาไปมันที่มันวุ่นวายแล้วมาให้ว้าว
เย้
ขออนุญาตพักเหนื่อยสักหนึ่งเสี้ยววินาทีนะคะ เป็นไงคะทุกคน ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวระหว่างที่ดูคอมเมนต์ทุกคนนะคะ เราจะนั่งรอ
อ่ะตอนนี้ขอไฟมาค่ะ
Lights on อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเคค่ะก็ พักเบรกสักครู่แล้วเราก็จะกลับมา
เจอกันนะคะ
เจอ
บ๊ายบายที่3ค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนเราก็มาเจอกันเบรกที่3นะคะ ก็มาดูกันว่าใครตุบบ้าง
จริงเหรอ
<laughs> ยอมรับเลย
อุ้ยแต่เพลงหลังๆ เรามาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยนะ
ใช่แต่ว่าเพลงแรกๆคือ
บู <laughs> ตอนนี้เราได้ทำการเก็บ record คะแนนไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเจอกัน เบรกหน้า
ค่ะ บ๊ายบาย
เย้ ฝาก
ใช่มารีวิวตัวเองว่าแต่ละคนเป็นไงบ้างเต้นเมื่อกี้
บงค่ะ
เริ่มจากพี่อีอ่ะ
ก็คือแบบอุ้ยเนียน อาชีทาดู อ๋อนี่จี
ทุกคนก็คือแบบหันมาหาหนูแล้วก็แบบ
จำไม่ได้อะเพลงนี้เรียนแบบเราได้ทวนน้อยไงเพลงนี้
ใช่เพิ่งได้เรียนแบบนิดเดียว
แค่ครั้งเดียวสองครั้งประมาณนั้นใช่ ก็
มีบงนิดนึงมีบงเยอะอยู่ใช่
ส่วนของ โอเคก็ใครต่อพี่เหรอ
พี่ป๊อป
พี่ป๊อปนะคะ ก็เมื่อกี้จาก Random Dance กลายเป็น Random Sing ค่ะ <laughs> ร้องได้ทุกเพลงเลยแต่ว่าเต้นไม่ได้สักเพลงเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะไปฝึกพัฒนาให้ได้เต้นได้ดีกว่านี้นะคะ เต้นได้เยอะกว่านี้ แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เหล่าเทนนีตัวน้อยๆด้วยนะคะ
เย้ ขอกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ
ใช่ อ่ะ
แพนเค้ก อยากพัฒนาอะไรไหม
ก็เมื่อกี้ก็ยังเต้นแบบว่าไม่ได้ทุกเพลงใช่ไหมล่ะ
แต่เต้นได้เยอะนะ
ก็ยังมาเนียนๆได้อยู่
ได้เยอะนะ
ก็แบบเห็นพี่ฮุบเต้นบ่อยอะไรท่าเนี้ย
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
แปลว่าได้แปลว่า
แปลว่าได
เออ้ได้ก็คือได้ปะได้แหละเออได้
ได้จริงๆได้จริงๆ
นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวจะ ไปพัฒนาให้ดีกว่านี้ละกันนะคะก็ขอกำลังใจคนละนิดนึงนิดนึง ด้วยละกันนะ
เยอะๆหน่อยนะคะทุกคน ต่อไปคนนี้
ก็ เต้นได้เยอะไหมอะ
เยอะนะถือว่าเปนี่คือสุดปังนะแบบเต้นได้หลายเพลงอยู่
เยอะนะ
แต่ว่าหนูจะพวก unit อย่างเงี้ยเทโมเดโมจะเต้นไม่ได้ ใช่
อุ้ยเต้นรีบอนได้ก็คือสุดปัง
ใช่รีบอนเอยเพลง
อะไรนะคิมิโนะ
คิมิโนะ
อืม
ฤดูใหม่อีกอะไรเงี้ยเพลงที่แบบ
ใช่
ยากๆอ่ะก็คือเต้นได้หมดจะบอกริเวอร์เปก็เต้นได้
ใช่
เต้นได้แค่ไหน
โชว์แหมโชว์โชว์เลย
นั่นแหละค่ะ
แล้วนะ นางหนูตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยเธอก็ไปเรื่อยเลยนะ
โอ้ย ก็หนูก็เต้นได้นิดหน่อย แล้วก็บางอันก็ยังมีไปเนียนๆอยู่บ้างเช่น365แพนเค้กเต้นข้างๆก็อ้าวเอาเลย
ซึ่งแพนเค้กก็เป๊ะ
ที่ แล้ววนกลับไปเป็นทอด
แล้วเจก็
เป๊ะ
ๆก็นั่นแหละค่ะท่อนจบก็แบบโอเคอันนี้นะโอเคแล้วก็มีเต้นผิดบ้างนิดหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็
บอกเขา
พัฒนาต่อไปนะคะ
ไปว่าจะ หมกตัวอยู่ในห้องซ้อมเต้น
จะหมกตัวอยู่ในห้องซ้อมเต้นนะคะกับพี่ฮูเป็นเดิมพันนะคะ
เดี๋ยวนะ
ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
โอเค
เย้
ก็ ส่วนหนูนะคะก็น่าจะมีอีกเยอะที่ต้องพัฒนาแล้วก็ มีหลายๆเพลงที่เต้นไม่ได้อย่างเพลงของอัลบั้มแต่หลายๆเพลงอย่างเงี้ยค่ะที่ออกซิงเกิลไปก็ พวกเราทุกๆคนก็จะไปทยอยเรียนค่อยๆเรียนมาเรื่อยๆเยอะๆเพราะว่าจริงๆเราก็มีเรียน theater อะไรไปเยอะอยู่พอสมควรก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราไล่เก็บเพลงซิงเกิลที่ออกไปเนาะ
ใช
ก็ฝาก
่
trainee ตัวเล็กๆตัวน้อยๆของเราไว้ด้วยนะคะก็
ฝากเล่นดีตัวน้อยๆด้วยนะคะ พวกเราก็
ใครอยากให้กำลังใจก็พิมพ์ลงมาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งอ่านให้พี่ทีมงานนั่งอ่านให้นะคะขอบคุณค่ะ
เย้พวกเราก็อยากเต้นได้ทุกเพลงนั่นแหละเนาะใช่ไหมเป็นแบบความใฝ่ฝันนะ
จริง แบบเวลา
เราเข้ามาเราต้องเต้นได้ทุกเพลง
เราเข้าห้องซ้อมไปแล้วแบบเห็นรุ่นพี่เต้นอยู่เราก็แบบอยากเต้นตาม
ใช่ไหม
ก็แบบเหลือกตามองนิดนึงแล้วก็แบบ
ก๊อบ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 
ถึงจะแบบเต้นไม่ได้เราก็แบบ
เราไปส่องก็คือแบบแซ่บมาก
นิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
ใช่ไหม ขอบคุณค่
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ย
สำหรับคำ
ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรารุ่น3ทุกคนด้วย
ชมนะคะ
พวกเราก็ซาบซึ้งมากๆ อันนี้พูดจริงๆ
ใช
อัน่นี้เข้าโหมดจริงจังใช่
จากใจเลย
เราก็แบบดูส่องเอยอะไรเอยก็ได้รับกำลังใจมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทำให้เราแบบว่าอยากสู้ที่จะทำ stage trainee นี้ ใช่
ก็อยากจะบอกว่า
ขึ้นมาให้ได้ดี
stage trainee นี้พวกเราตั้งใจกันมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามชม
ใช่ ขอให้ทุกคนติดตามชม
Oh my god.
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พี่เชอร์ก็ตั้งใจทำ stage นี้มากๆ ก็อยากขอบคุณพี่เชอร์มากๆ ที่พอพี่เชอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งหลักๆ เลยที่ทำให้พวกเราได้มี stage trainee เป็นของพวกเราเองเนาะ
ใช่ก็คือพี่เชอร์
ก็ขอบคุณพี่เชอร์มากๆป่ะ
พี่เชมากนะคะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
ก็
พวกเราก็ขอราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ
เย้
เย้
ปิดจบด้วยเย้
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าใครทำอะไรเจออะไรไม่เป็นใจอาจเป็นเรื่องไม่ถูกใจวุ่นวายกันพันละวันอาจโดนเมาบ้างโดนแซะมีอันนะว่ากันไปโลกมันกว้างงงงบางใจอยู่กันทำยังไง ถ้าไปเชื่อเรื่องที่มันยังไม่ได้ก็ถึงความจริงต้องไปคุยหาต้องต่อทำปวดหัวจะดีไหมเนาะเดี๋ยวคนนี้มันทำกังวลมันมัวมันมองเสียเวลาชีวิตไรไม่ต้องเก็บไว้เรื่องคนใจจะไปเล่นนะใครจะทำอะไรจะเยอะจะแยะอย่าไปใส่ใจได้ไหมเรื่องสำคัญปล่อยมันไปอย่ามองอย่าดูปล่อยมันดับไปโยนทิ้งมันไว้อย่ายึดติดทิ้งปัญหาเก่าๆเรามา happy หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมาวาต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 าปีโป้ที่มันซ่อนอยู่มาไปมันที่มันวุ่นวายแล้วมาเฮฮา ปัญหามีตั้งเยอะเรื่องตั้งแยะคิดทำไมอยู่ที่ใจเลือกจะคิดเลือกจะแค่เลือกกันไปจะไม่คิดให้วกวนนักก็เข้าใจซะแค่เข้าใจเดี๋ยวมาไปถ้ายังเยอะถ้าเรื่องยังเยอะก็แค่โยนไปใครที่เข้าใจร้ายที่คิดนอกใจให้เราจะต้องไปแค่เขาทำไมจะปฏิเสธทุกสิ่งและจะโยนทิ้งความรู้สึกที่เป็นเหตุผลมาจากความเสี่ยงเพียงลอยทุกอย่างได้ที่โอ เค ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่ว่าไปที่มีไปที่ดี ตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างมันไปทำให้เธอปล่อยจางเยอะมาระวัง ใคร ก็กลัวกลัวอย่ามัวเก็บตัวแอบมองแอบดูเขินเขินอายอายเอามาชิวเอามาจอยมาเซมาเซกันมากันมากันหน่อยมาเอามาเซมาตะโกนมาโห่มาร้องด้วยกัน นะหัวเราะเซวันตาวันตาวันตาว่าแล้วตาปีโป้ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องดังออกมา วันตาวันตาวันตาว่าแล้วตาปีโป้ ที่มาสร้างให้มันไปเราที่มันวุ่นวายแล้วมาให้ฮา ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้แต่ที่ว่าที่มีคนที่ดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่ก็สร้างให้มันไปทำให้เธอไปจางเยอะมาเราไป